สวัสดีครับ สวัสดีเด้อ สวัสดีผู้ติดตามทุกๆท่านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ในส่วนของนะครับ ที เอฟ อาร์ Dragon คันนี้นะครับที่น้องสาวนะครับจากศรีสะเกษนะครับ เอามาให้ฟิตเครื่องใหม่นะครับ แล้วก็ทำใหม่นะครับ แต่เน้นเดิมๆใช้งานนะครับสำหรับคันนี้เน้นเดิมๆใช้งานนะครับ ทีนี้ในส่วนของพี่ๆน้องๆนะครับ ที่ติดตามมาก็ช่างอะไรก็ช่างนะครับ ในส่วนของการทำการอะไรต่างๆนะครับ ในส่วนนี้ ในส่วนที่เป็นการฟิตเครื่องใหม่นะครับสำหรับรถที่เป็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ที เอฟ อาร์ นะครับแปดหรือว่าจะเป็น เค บี นะครับ เป็น แปดเจ็ด เก้าสิบ นะครับ สองพันห้าร้อย สองพันแปดร้อย สามพัน นะครับ ในส่วนของการทำเดิมนะครับ การทำเดิมนะครับสำหรับตัวเครื่อง <coughs> การทำเดิมสำหรับตัวเครื่องนะครับ ก็จะใช้งบประมาณอยู่ที่นะครับ สองหมื่นห้าพัน นะครับ ไปถึง สองหมื่นแปดพัน นะครับ ถ้าหนักหน่อยนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสองพัน บาทนะครับ ในส่วนของการฟิตขึ้นมาใหม่หรือโอเวอร์ฮอลเครื่องนะครับ แล้วก็การจัดเก็บนะครับ อันนี้น้องไม่ได้เน้นให้เก็บโล่งหรืออะไรมากมายนะครับ เพราะรถน้องเน้นใช้งานก็จะมีการทำการเก็บเพิ่มเสริมเติมแต่งนะครับ เก็บให้เป็นระเบียบนะครับ ก็แค่นั้นนะครับ แค่นั้นนะนะครับ ส่วนในเรื่องของการปรับแต่งปรับจูนเพิ่มเติมอะไรต่างๆ อันนั้นนะครับ ตัวเครื่องก็จะเริ่มตั้งแต่ สามหมื่นเก้าพัน ขึ้นไปนะครับ นี่คือราคาตายตัวอ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเครื่องตัวนี้เมื่อฟิตแล้วนะครับ เสียงเครื่องประมาณไหนนะครับ ระบบรอบข้างของเครื่องเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาลองติดเครื่องดูกันนะครับ ก็ฝากงานฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากจะทำนะครับ อยากรู้นะครับรายละเอียดต่างๆนะครับ สามารถติดตามนะครับในช่องทางของ YouTube นะครับ ก็จะเป็นชื่อในช่องของช่างเขียวโคราช แฟมิลี่ นะครับ คันนี้ก็จะเป็นรถน้องสาวนะครับ ที่มาจากศรีสะเกษนะครับนำมาให้ฟิตเครื่องให้ใหม่นะครับ โอเวอร์ฮอลเครื่องใหม่นะครับ อันนี้จะเป็นเครื่องสไตล์เดิมทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเทอร์โบนะครับ อุปกรณ์รอบเครื่องนะครับ ทุกอย่างยังคงเดิมนะครับ เก็บทำความสะอาด อันนี้คือเครื่องที่ทำเสร็จแล้วนะครับ เครื่องที่ทำเสร็จแล้วก็จะเน้นให้ดูสะอาดนะครับ ดูไม่สกปรกเลอะเทอะนะครับ ก็เป็นประมาณนี้ เห็นไหมเห็นไหม ประมาณนี้นะครับ ในส่วนที่เราทำขึ้นมานะครับ แล้วเดี๋ยวผมติดเครื่องให้ดู ก็ฝากทุกๆคนด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของเรื่องของข้อปัญหาต่างๆนะครับ หากมีความสงสัยอยากรู้นะครับ ว่าเป็นเพราะอะไรที่ไหน เป็นเพราะชิ้นไหน เป็นเพราะอะไรนะครับ สามารถ ติดต่อสอบถามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางแชททาง ไลน์นะครับ สามารถติดต่อถามไขข้อสงสัยไขปัญหานะครับ ในส่วนของตัวเครื่องได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษาทุกท่าน อันนี้ก็จะเป็นรถน้องนะครับ วงเล็บไว้เลย สบายใจเมื่อไก่เมีย <laughs> แป๊บนึงเนาะ เดี๋ยวจะได้อีกไม่นานนะครับ ก็จะได้ทำการส่งน้อง รถน้องให้กลับไปใช้งานนะครับ เพราะว่าตอนนี้เสร็จแล้ว เหลือเติมน้ำยาเอง นะครับ นะครับ นี่คือรถเดิมนะครับ รถเดิมนะ ทำเครื่องสไตล์เดิมๆนะครับ ขับพอสนุกพองามพอมันนะครับ ในส่วนของตัวเช็คตัววัดต่างๆนะครับ ก็ขึ้นปกตินะครับ เนาะ นะครับ คันเร่งขอโทษเนาะ คันเร่งก็จะ เร็วนะครับ ตามตีน ประมาณนี้ นะครับ ไม่เน้นควันดำนะครับ คันนี้ไม่เน้นควันดำ เนาะ นะครับ นี่คือเครื่องที่ทำการฟิตขึ้นมาใหม่นะครับ ก็แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลย เนาะ เรียบๆง่ายๆนะครับสำหรับคันนี้ ก็จะมีการ อัพแต่งเครื่องให้นิดหน่อยนะครับ เพื่อการตอบสนองที่ดีขึ้น นะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของนะครับนี่ ปกตินะนะครับ จะไม่มีการ พ่นหรืออะไรทั้งนั้นนะครับ หลังจากที่เราทำแล้วก็คือทุกอย่างจะออกมาสมบูรณ์ คันนี้วิ่งแล้วนะครับ ก็หลังจากที่ ได้ทำการเอาไปเทสเอาไปอะไรให้ดูนะครับ ตามคลิปหรือไลฟ์สดที่เคยลงให้นะครับ คันนี้วิ่งทดสอบลองวิ่งนะครับที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เหลือๆนะครับ สามารถวิ่งได้เกินนั้นนะ สามารถวิ่งได้เกินนั้นนะครับ ทุกคนเห็นเนาะ อันนี้คือเครื่องที่ทำการฟิตใหม่ นะครับ ทำการฟิตใหม่เห็นไหม นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาไขในเรื่องของข้อสงสัย แล้วก็เรื่องปัญหานะครับ เพราะว่ามีพี่ๆน้องๆหลายๆคนนะครับ เกิดข้อสงสัยหรือประมาณว่านำรถไปให้ช่างต่างๆดูนะครับ เกิดอาการที่เป็นประเภทที่ว่าไอระบายออกก้านวัดนะครับ หรือว่าในส่วนอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ของตัวเครื่อง เกิดความเสียหายไหมนะครับ หลวมไหม ยังใช้งานได้ไหมอะไรประมาณนั้นนะครับ อันนี้คือเครื่องที่ทำเสร็จไปแล้วนะครับ แล้วก็จะทำการรันนะครับ ตอนนี้คือรถคันนี้เสร็จสมบูรณ์นะครับ สามารถไปใช้งานสามารถไป ใช้ยังชีวิตประจำวันเราได้นะครับ ส่วนการใช้งานต่างๆหรือการนำไปวิ่งนะครับไม่ได้จำกัดความเร็วว่าคุณต้องขับ เก้าสิบ ตลอดเวลานะครับการขับการใช้งานไปนะครับก็ใช้ตามปกติที่เราใช้นะครับไม่ต้องไปอะไรมากมายกับมัน เนาะ นะครับอย่างคันนี้นะครับน้องก็สามารถวิ่งได้เลยนะครับคุณจะวิ่ง เก้าสิบ ร้อย ร้อยสิบ ร้อยยี่ ร้อยสามเรื่องของคุณนะครับ สำหรับคันนี้ก็สมบูรณ์แล้วนะครับเสร็จแล้ว นะการรับประกันก็เป็นปกติทั่วไปนะครับเป็นปกติทั่วไปนะ นะครับ ทีนี้ในส่วนของพี่ๆน้องๆหลายๆคนที่ถาม นะครับ ที่ สำหรับเครื่องตัวนี้พี่ขอบอกก่อนเลยว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบายไอเรื่องของ อะไรของมันต่างๆ อีซูซุนะครับมันย่อมมีระบายไอ แต่ ต้องไม่มากจนเกินไปนะครับต้องไม่มากจนเกินไปนั่นคือเครื่องปกติ ถามว่ามันต้องมีระบายไอออกไหมหรือมันแห้งเลยย่อมมีนะครับย่อมมีนะระบายไอย่อมมีนะครับแต่จะต้องบางเบานะครับบางเบาไม่ใช่ว่าออกจน ออกจนอะไรไม่ได้แต่ถ้าอย่างนี้คือ สบายสบายเลยครับอย่างนี้สบายสบายเลยนะ <coughs> นะครับ ก็ให้พี่น้องดูเอาเนาะ เดี๋ยวผมจะไขข้อสงสัยต่างๆในส่วนเรื่องของต่างๆให้นะครับ อันนี้ก็ปิดไว้กับที เนาะ นะครับ ก็เป็นประมาณนี้ ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับ เบอร์โทรผมก็ ศูนย์ เก้า สอง แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า สอง นะครับช่างเขียวโคราช ก็ฝากผลงานนะครับให้พี่ๆน้องๆได้ดูกันนะครับไม่ว่าคุณจะมาในสไตล์เครื่องเดิมหรือเครื่องซิ่งนะครับก็ยินดีทำให้ยินดีให้คำปรึกษานะครับพูดคุย นะครับหรือว่าคุณมีงบเท่าไหร่ในการที่คุณอยากจะทำอยากจะแต่งอยากจะเพิ่มจะเติมนะครับก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับ ก็ฝากทุกๆคนด้วยเนาะ นะครับในส่วนของตัวนี้ก็เป็นการทำเดิมนะครับก็จะมีการ ทำหัวลูกสูบทำ หลายๆอย่างนะครับก็ปรับแต่งไปตาม ลักษณะของการอยากเอามาใช้งานหรือการตอบสนองที่ดีขึ้น นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ฝากพี่ฝากน้องด้วยนะครับ คันนี้ไม่เน้นควันดำนะครับ แต่การตอบสนองที่ดี เนาะไม่เน้นควันดำนะครับ ได้เวลาใกล้กลับบ้านแล้วนะครับสำหรับคันนี้
ทั้งที่อ้ายก็ฮู้เฮาเลิกกันมาตั้งโดนเฮาอยู่คนละโซนของโลกมาตั้งนานแต่ชีวิตของอ้ายในทุกวัน
คันเร่งเร็วนะครับ
มันยังหวังสิได้พ้อหน้า เจ้าผู้เดียวเจ้าผู้เดียวบ่เคยมีใครเข้ามา เจ้าฮู้บ่
ก็ฝากพี่ฝากน้องด้วยนะครับ
ตั้งแต่เจ้าจากไป
คนไหนสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามนะครับ
ว่าคิดฮอดเด้
หรือว่าจะให้ไขปัญหาให้นะครับ ในเรื่องต่างๆของตัวเครื่องหรือตัวรถนะครับ ก็ สามารถติดต่อสอบถามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเบอร์โทรนะครับ ทางแชทนะครับ ทางไลน์นะครับ ก็ยินดีให้คำปรึกษา พี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ ก็ฝากด้วยเนาะ ความรู้ผมนะครับ อะไรที่รู้นะครับ ก็จะนำมาแบ่งปันให้ หรืออยากให้ทำให้นะครับ ก็ยินดีนะครับสำหรับผมเนาะช่างเขียวโคราชฝาก พี่ๆน้องๆด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณครับผม